เมื่อยเมื่อยน้ำอีนี่ดิ
นี่ <laughs> ตกได้นี่เอาไหมแม่
เป็นลมนั่นแหละ ทกยามัน
สำบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดทุกทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนา เมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮายามแลงๆเนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมันนี่กินเนื้อ เนื้องัวมันนี่ ลาบ ซกเล็ก
ตักซี
ซกเล็กกินมันนี่พี่น้อง
ตกเล็กตกไหล เราให้กินจำจุใช่ไหม
มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ด ฉกเหล็กหรือว่าลาบซี้นสู่กินเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็น มื้ออื่นเป็นมื้อบุญบ้านเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยฆ่างัวแต่มื้อนี้เนาะ มื้ออื่นบุญกองข้าวบ้านห้วยยางพี่น้อง แต่ว่าเขาฆ่างัวแต่มื้อนี้เนาะ เพิ่นซอย ซี้นสิเฮ็ด
อ้ำ
ลาบหั้นแหละเนาะ
อ้ำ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 เก่ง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 
หาก็มาแต่โรงเรียน
เก่ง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 
แล้วก็
ไป
ลงมือเลยพี่น้องเพราะว่าซี้นก็ได้ตั้งแต่ สามโมงพู้นแหละพี่น้องแต่ว่าบ่มีไผอั่น
หนังเป็นตาแซ่บเลย
หนังงัวเผา บ่มีไผเฮ็ดพี่น้องไผก็ยากเนาะ สาวกุ้งก็ยากลูกน้อย ส่วนยายก็ พู้ กับอันหลานเพิ่น <laughs> สบายดี สบายดีป้าลุงดูนาง
สบายดีสบายดีพี่น้องค่ะ
ย่างดูย่างให้ป้าเบิ่งดูย่างยะ ย่างยะอือผู้ผู้ได้จักโยกแล้วนะผู้ย่างมาย่างมาเอาโทรศัพท์นี่ย่างมา อย่าค้านได้ค้านแล้วบ่ให้ได้ย่างมา เร็วๆ ยายก็เอาน้องเกลอยู่เบิดมือเบิดเว้นพี่น้องค้านกังก้อกังก้อยน้ำก้น เพราะว่าเช้าเกิดเพิ่นตำสาดพี่น้องเพิ่นบ่มีเงินกินบุญเนาะเร่งตำสาดเลยมื้อนี้สามผืนเลย <laughs> หาเงินกินบุญเพราะว่ามื้ออื่นก็บุญบ้านเนาะพี่น้อง ค่ำแล้วก็ยังกางสาดต่ำกุบอยู่พี่น้องเดี๋ยวสาวกุ้งสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่แหละ สิ้น คนละสองร้อย
เครื่องในมันได้ใส่เบิดบ่
สองร้อยห้าสิบเนาะพี่น้อง
ก็ไม่ใหญ่
เออ
เครื่องในไม่ได้ใส่เบิดบ่
เอาจากใช้ยึดกับใช้จะใช้
สิ้นสองร้อยห้าสิบนี่เด้
มันมามันโมเมนต์
ก็สิเฮ็ดกินแน่แล้วก็จงใส่อันบุญแน่เนาะพี่น้องมื้ออื่น
เฮ็ดแบ่ง ลกจะหันมืออื่นเลยบ่
เออเฮ็ดแบ่งลงจังหันมื้ออื่นเช้า
เฮ็ดเบิดได้ใส่เครื่องในมัน
เอาเบิดเบิดเลย
บัดมื้ออันบัดมื้อใส่บาตรได้ซะแม่เฮ็ดหยังจะปิ้งเอาบ่
รู้เรื่องป้าอันนั้นแหละ
มันบ่มีมันพอแล้วเนาะ
ปิ้งเอามื้อใส่บาตร แก้มลุงกะบ่นอนพี่น้อง อาบน้ำแล้วกะเฮ็ดตาลอกล่ออยู่เนาะ นี่พี่น้องเตรียมสิลาบหรือว่าสิเฮ็ดชกเหล็กนั่นแหละเนาะพี่น้อง มีพุงบินต่ำพร้อมพี่น้อง ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องไปเก็บผักเนาะพี่น้องก่อนสิไปก็สิมาแหว่เบิ่งซองซาวเพิ่นตำสาดก่อนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ตำสาดตำสาดตัวเองบ่หรือตำสาดหยัง
เป็นสัตว์รับจ้างหาเงินลินบุญ
หาเงินหลินบุญพี่น้องพื้นเท่าไรเด้เนาะอันนี้เนาะ
พื้นละสาวพันกีบ
พื้นละสามพันกีบพี่น้องพื้นละพื้นละสองหมื่นกีบบ่แม่นสองหมื่นบาทได้สองหมื่นกีบ
เจ๋งเลย
เมื่อนี้ได้จากพื้นเลยเนาะ
ได้สองพื้นพื้นที่สามอัน
เก่งได้พี่น้องตบมือตบมือตบมือ <laughs> ตบมือให้สาวอุ้ยกับสาวเกิดเนี่ยได้สามพื้นปกติ
สามพื้นเกือบตาย
เกือบตาย <laughs> สามพื้นถ้าเป็นเงินก็ได้หกสิบพันกีบเนาะก็คนละสามสิบพันกีบเมื่อตะเก้าสุเพิ่นพากันต่ำได้แต่เมื่อละสองพื้นกับบืนบืนแล้วพี่น้องเมื่อนี้ฮะสงสัยสดแห้งเล่นสามเลยเมื่อนี้สามพื้นจนค่ำเลยพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา
หกโมง
ห้าโมงเลยพี่น้อง
ได้อยู่บ่
ตอนนี้ก็ห้าโมงเลยชาติหากะสิครึ่งเนาะเพราะว่ามันยาวแฮงเป็นพื้นน้อยแฮงยาวเนาะบ่ย้อนอันนี้เข้าอีกบ่ย้อนออกไปอีก
บ่แล้วเขาเห็ดไว้แล้วเนาะก็ตากมันก็บ่ซ้ำกันแล้วเนาะ
พาไปเบิ่งตัวอันเพิ่นต่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็กำลังได้ครึ่งหนึ่งพี่น้องสงสัยสิมืดพู้นแหละเนาะแล้วก็
ได้ไฟต่ำ
เด็กตัวเพิ่นต่ำแล้วพี่น้องสองพื้นเนาะนี่นี่เนาะแต่เช้าพื้นหนึ่งตอนเที่ยงพื้นหนึ่งรอบแรงกำลังครึ่งเนาะพี่น้องสาวอุ้ยกับสาวเกิดต่ำต่ำรับจ้างเขาพี่น้องของอันแม่เฒ่าเพิ่นเอามาให้ต่ำให้พื้นละสามพันกีบพี่น้องถ้าเป็นเงินบาทก็บ่ฮู้เท่าใดเนาะซองพื้นกะซองพื้นหกสิบพันเพราะว่าเอ้ยสามพื้นน่ะหกสิบพันกีบพี่น้องเพราะว่าห้าสิบพันนี่สิสิได้เงินร้อยบาทเนาะพี่น้องสามพื้นหาได้ร้อยกว่าบาทเองเนาะพี่น้องสามพื้นหาตกเป็นเงินกีบหาหกสิบพันเงินบาทหาห้าห้าสิบพันหาได้ร้อยหนึ่งเนาะพี่น้องร้อยหนึ่งหาห้าสิบพันกีบเนาะแต่ว่าก็เกินไปสิบพันเนาะสามพื้นยังได้เงินร้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเนาะเพื่อสิได้
เบิดมือ
เบิดมือก็จนมืดพู้นแหล้วมื้อนี้หาเด้อมื้อแต่เก่าปกติก็ได้แต่ซองพื้นโอ้ยบ่เว้าหลายไปหาเก็บผักก่อนเฮ็ดได้สิเอาได้ผักก็สูงแต่อันนี้เก็บผักก่อนพี่น้องเก็บผักไปใส่อันลาบซีนก่อนเนาะเก็บผักไปใส่ผักอันนี้ก็แก่แล้วพี่น้อง ผักอัน ผักหอมป้อมพี่น้องบ้านสาวกุ้งเอิ้นปลูกไว้กินแต่ว่ามัน มันแก่แล้วเนาะพี่น้องมันจนเป็นหมากเป็นดอกแล้วเนาะ นี่เนาะ ปลูกกินเองธรรมชาติ จะเอาผักเสริมแหละพี่น้องนี่เนาะ ผักเสริมมันวักหันก็งามพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ค่ะ ฝนบ่ตกแล้วผักเสริมมันก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ นี่เนาะ ปลูกไว้ต่ำก็ไก่เขี่ยมันบ่มีตะหน่างอ้อมพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดห้างปลูกสูงๆแบบซี้แหละพี่น้อง นี่เนาะ วังฝนตกลิ้นดุๆหากก็กินกินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเบิดทีบอันนี้หามากินบ่อนเดียวนี่เนาะ สี่หาเฮือน แต่ละมื้อเขาเฮ็ดกินแล้วเขาก็มาเก็บเอาก็ยังกินบ่เบิด หากฝนบ่ตกแหละมันอยากขี้ร้ายแหละพี่น้องเอ้ยเด้ มันอยากเริ่มตายแล้วเนาะผักอันนี้ก็คือกันนี่ เหลือกินแหละพี่น้องมันจั่งได้เป็นหมากเป็นดอกจั่งซี้เนาะ เราก็สิมาลิเอาอันใบมันนี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีเนาะ ลิเอาใบมันไปใส่พอได้ใช้แหละพี่น้อง นี่เด้พี่น้อง ผักบัวเราก็สิมาอยู่นี่เนาะพี่น้องปลูกใส่กระซามเนาะ ฮะ เออเออ ผักบัวพี่น้อง ปลูกไว้เนาะพอได้เก็บพี่น้องเอ้ย ใส่แจ่วใส่จุเพราะว่า เฮ็ดสวนก็บ่แพ้ไก่พี่น้องมันเขี่ย เราบ่มีตาหน่างอ้อมหรือว่าพะแยงหั้นแหละอ้อม ไก่เขี่ยก็บ่ได้กินคือเก่าปลูกอะเนาะ ได้ครบแล้วใส่อย่างละน้อยเอาเนาะเพราะว่ามันบ่มีพี่น้องนี่เนาะ ผักสะระแหน่แล้วก็ผักชีไทยแล้วก็ผักบัว ตอนนี้เราก็สิมาเก็บผักนางเลิศเนาะพี่น้อง เอาไปกินกับอันสุกเหล็กหรือว่า ลาบซี้นหั้นแหละเนาะ หากะปลูกพี่น้องเพิ่นก็เริ่มสิแผ่แผ่ออกแล้วเนาะสาวกุ้งเอามาแต่เฮือนย่าพี่น้องมาพังเงาเดียวนี่แหละเนาะ เอามาพังไว้แล้วมันก็เริ่มแตกออกแล้วพี่น้องจักหน่อยก็หลายจนกินบ่เบิดพู้นแหละพี่น้อง เราก็เอามาพังหว่างสิลงดำนาหั้นแหละปีกายนี่หั้นแหละเนาะ เริ่มหลายเด้ปลูกเงานี่กับเงานี่เนาะพี่น้องสองเงา แต่ว่ามันเป็นเครือลามไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเริ่มลายออกแล้ว ลามออกไปฮอดนอกแล้วก็มีพู้นเนาะ นี่แหละนี่ นี่ พื้นที่ปลูกเนาะพี่น้องในหลังห้องน้ำปลูกกกมะฮุ่งก็มันเป็นบวมพี่น้องตายหล่นเด้ กำลังเป็นหมากผัดว่าหล่นแหละนี่เนาะพี่น้อง มันบ่มีดิน บ่ได้อันถมดินเนาะถ้าถมดินคืออัน ห้องน้ำเรือนป้าหามันก็สิได้กินพี่น้องหั้นเดะหมากหุ่งเพิ่นหมากบ่แลอันนี้ปลูกหยังใส่กะ ตายบ่ตายก็ปลูกทางนี้เนาะพี่น้องสะกุ้งปลูกผักก็ไก่เขี่ยตายเบิด หัวสิไคก็ยังนี่เด้ ไก่เขี่ยปลูกผักปลูกหยังใส่กะ ก็เลยล้มเลิกแผนการ บ่ปลูกซะเลย ตอนนี้ก็สิลาบเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าเก็บผักมาแล้วเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายผมหล่น
ใส่ลายหัวล้านหั้นติ
ใส่บักพริกเด้ เผ็ด ข้าวคั่ว
ข้าวใหม่ ใส่เลือดลงไป
สุกเล็ก
ปู้เลือดเป็นก้อน
เสือร้องไห้ สุกบ่
สกเหล็กพี่น้อง แดงจึ่งคืง ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นแบบใส่เลือด ตัวนี้ก็แบบบ่ใส่เลือดเนาะพี่น้อง ผักกับของเราก็คือผักกะเดาพี่น้อง แล้วก็ ผักนางเลิศเนาะนี่สองอย่างนั่นแหละพี่น้อง
ผักสะเดา
บ่มีใบมะกอกพี่น้อง แต่อันมีใบมะกอกอะแฮ่งสิแซ่บกว่านี้เนาะกินลาบซี้นแต่ว่าบ่มีใบมะกอก มีผักกะเดาก็แซ่บเลยพี่น้องนี่เนาะแต่ว่าอยากสิแก่ๆหน่อยจักหน่อยก็พอกินได้เนาะ ก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่ายากน้องแก้มลุงเนาะเพิ่นก็ตื่นแล้วทั้งกินทั้งเอานำแหละพี่น้อง ก็โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อน ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกุ้งเฮ็ดคลิปหน้าและคลิปต่อไป และที่สำคัญก็อย่าข้ามโฆษณากันเด้อพี่น้องเพื่อสิมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง